นี่ต้อม จ๋าว่า เราเลิกกันเถอะ เขาว่าเธอดีเกินไปอ่ะ ตัดใจจากเขาเถอะนะ เขามีคนใหม่แล้ว เข้าไปนะ อย่าตามมาล่ะ เดี๋ยวสินะ เขาทำอะไรผิด ทำไม ถึงทิ้งเราไปง่ายได้แบบนี้ ใครมันมาทำให้จ๋าเปลี่ยนไปได้ถึงขนาดนี้ พอบอกเขาได้ไหม จ๋า กลับมาก่อน
ต้อมนั้น เขาก็ได้แต่เสียใจ มันเร็วเกินไป จ๋ามาทิ้งเขาแบบไม่ทันตั้งตัว ต้อมเลยจะไปกินเหล้าบ้านเพื่อน เพื่อย้อมใจ เพื่อมันจะได้ลืมจ๋าไปได้ ในขณะที่เขากำลังกินเหล้ากับเพื่อนอยู่นั้น ก็มีผู้หญิงคนหนึ่งเดินเข้ามาหาต้อม นั่นก็คือน้องสาวของเพื่อนต้อมนั่นเอง
เฮ้ยต้อง เนี่ยน้องสาวข้าเอง เป็นไงสวยใช่ไหมล่ะ ถ้านายอยากได้ ก็เอาไปเลย ครับ น้ำก็สนเพื่อนนะ
เมื่อได้ยินเพื่อนเขาพูดแบบนั้น ด้วยความที่ต้อมนั้น เมาเต็มที่เลยทำให้เขาควบคุมตัวเองไม่อยู่ เขาเลยเดินตามน้องสาวเพื่อนต้อม เข้าไปในห้อง น้องสาวเพื่อนต้อม ได้ชวนต้อมไปนอนในห้อง ช่วงประมาณตีหนึ่งเห็นจะได้ ต้อมก็ได้ส่างเมา พอเขาลืมตาขึ้น เขาก็ต้องตกใจ เมื่อคนที่เขานอนด้วย เป็นผี น้องสาวเพื่อนของต้อมนั่นเอง เขาเห็นแบบนั้น เลยรีบวิ่งออกจากห้อง และรีบบึ่งรถกลับบ้านทันที โดยไม่บอกเพื่อนก่อน คลิปมันอาจจะสั้นไปหน่อยนะคะ ขอบคุณสำหรับคนที่เข้ามารับชม แล้วเจอกันคลิปหน้าค่ะ See you again. ชอบฝากกดไลค์ สับตะไคร้ช่อง กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ จากช่องเราเมื่อเรานั้นลงคลิป